สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับตัว Wonder Woman นะครับ เป็นภาค Batman vs Superman นะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับ ของแถมก็จะมีตามตัวอื่นๆนะครับ ก็เช่น เป็นพวกมือเสริมนะครับ กำแบจับอาวุธอะไรงี้ แล้วก็มีโล่ นี่ครับโล่ ก็ลองดูรายละเอียดได้เลย นี่ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ เขียน สวยงามครับ เก็บรายละเอียดได้ดีเลย แล้วก็มาดูที่ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บอดี้อะไรข้อต่อ เราก็จับมาดู นี่นะครับ นี่หน้าตา นี่นะครับ ถือว่าเหมือนเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ดาบ มีลายอักขระ แล้วก็มีรอยต่อสู้นิดหน่อย แล้วก็กางเกงนะครับ ไอ้กระโปรง แล้วก็พวกรองเท้าเกาะ นี่นะครับ หน้าตาเป็นไงก็ลองดูกันได้นะครับ นี่ครับ บอดี้ก็จะเป็นหนัง เป็นเนื้อเลย นี่นะครับ ข้อศอก จุดเกาะข้างหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นกระดุมมันก็จะหลุดบ่อยหน่อย ตรงนี้ แล้วก็เป็นผมจริงนะครับ แล้วก็รวบได้ หรือใครจะชอบแนวไหนจัดท่าทางหุ่น เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปก็เป็นตัวฐานนะครับ ฐานที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นตัวหนีบเอว เป็นตรงนี้ก็จะปรับ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่เสาไดนามิกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปฐานแบทแมน นี่นะครับ เอาออกขึ้นมาได้ เนี่ยก็ลองซูมดูได้ แล้วก็มีชื่อนะครับเป็น Wonder Woman Batman vs Superman นะครับ นี่นะครับฐานใครจะ เอาตั้งขึ้นมาก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าตั้งขึ้นมา ไม่รู้ว่า มันจะติดตรงเท้าหรือเปล่า แต่ถ้าตั้งกับไอ ตัวหุ่นนะครับก็ เอาไอ้นี่ดีกว่าเอาลง แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะครับที่บอกอีกอย่างก็คือจะเป็นตัวแส้สีเหลืองนี่นะครับ รายละเอียดถือว่าดีนะครับ เนี่ยแล้วก็ชุดเกาะ เท้านะครับ อันนี้ก็จะมีสีซีดตามกาลเวลาบ้าง เนี่ยแล้วก็สาย มันเป็นสายหนังคล้องอะไรสักอย่าง เนี่ยหน้าตารายละเอียด ถือว่าโอเคนะครับ มองมาในตามีขนตาด้วย เนี่ยเวลาเราจะจัดท่าจัดทางก็ หนีบเอว แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับติดสาย ส่วนโล่นี้ เราก็ จะใส่ไว้ที่มือเลยก็ได้ หรือว่าจะตั้งไว้ก็ได้ก็แล้วแต่เรา เดี๋ยวเราลองมาใส่เลยนะ นี่นะครับส่วนมือ ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่า ไว้ใส่อะไรนะครับ เนี่ยมืออีกฝั่งหนึ่งก็ถือดาบ นี่นะครับสำหรับใครที่ ชอบสะสม ตัวฟิกเกอร์ผู้หญิงก็ตัวนี้ถือว่าเป็นโอเคตัวหนึ่งนะครับ ข้อเท้า นี่นะครับจะเป็นพลาสติก นี่พลาสติก เป็นแค่ข้อต่อแค่ช่วงเดียวที่เป็นพลาสติกแล้วก็ ช่วงข้อต่อตรงมือนะครับ ที่มันจะเป็นจอยมือเปลี่ยนตรงช่วงนี้ นี่นะครับก็จะมีข้อต่อ แต่ว่าโดยรวมแล้วมองแล้วเนียนตานะครับ เพราะว่าจะไม่ค่อยเจอข้อต่อ อุปกรณ์ทั้งหมดสวยเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรา ลองมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยนะครับ